มนุษย์เขาต้องดูที่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ถ้าคนนั้นร่างกายจะนิ่งแน่ไปแล้วก็ตาม ถ้ายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ก็ยังไม่เรียกว่าศพยังไม่เรียกว่าตาย แต่ถ้าลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ เงียบหายไป ทีนี้ก็ให้ชื่อว่าตายละ ออกมาแล้วเข้าไปไม่ได้ก็ตายเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้ก็ตาย ให้ทุกคนระลึกได้ว่า อันความตายนี้ เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้ ตอนนี้ไปเราจะไม่ประมาท ว่าเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่